อูจะมาแล้วว้าวทุกคนแนะนำมาเหอะ ใกล้ๆนิดเดียวเอง ว้าว สวัสดีครับทุกคนวันนี้หมูจากช่องหมูหลงทางครับ ตอนนี้อยู่ที่ชะอมเหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้เรามาที่นี่ครับผมสวนกูเองนะครับผมจะอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกกะอ่างนะหมูก็ยังไม่เคยไปน้ำตกกะอ่างเลยครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่า เราจะเข้าพักที่นี่แล้วเราถ้ามีเวลาเราอาจจะพาไปดูที่น้ำตกกะอ่างนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไปจากที่นี่ไม่ไกลนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็คือเป็นคลิปต่อเนื่องที่หมูไปจากที่ลานกางเต็นท์ที่ออแคมป์นะครับผมที่ชะอมนะครั้งนี้ก็เลยเอ้ยพอเก็บเต็นท์หนึ่งคืนปุ๊บกางเต็นท์ต่อไม่ไหวแล้วครับผมเราก็เลยหาที่ที่เป็นห้องพักนะครับผมเราก็เลยมาเจอที่นี่นะครับสวนกูเองนะอยู่ชะอมเหมือนกันอยู่ใกล้ๆน้ำตกกะอ่างนะครับถ้าสมมติใครมาจากกรุงเทพมาบ่อยๆมาทางบ้านนาเนี่ยมันก็จะผ่านน้ำตกกะอ่างก่อนที่จะถึงชะอมที่ลานกางเต็นท์ตรงนู้นนะครับผม ก็ไงเดี๋ยวผมพาไปดูที่นี่กันเพราะว่าที่นี่ห้องพักราคาดีมากทุกคนห้องใหญ่นะราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนอนได้สี่คนสบายๆนะครับแล้วก็ห้องเล็ก ราคาเอ่อเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนอนได้สองคนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องก่อนวันนี้หมูจองห้องใหญ่มาเลยนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีแอร์อยู่ติดลำธารเลยนะครับผมแล้วก็มีลานกางเต็นท์มีห้องพักด้วยแต่ห้องพักอาจจะไม่ใหญ่นะครับเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆประมาณหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกันโอเคนี่เข้ามาก็จะเจอป้ายสวนกูเองนะครับที่นี่เนี่ยไม่มีป้ายบอกอะไรเท่าไหร่นะหมูมา Google Map เนี่ยก็จะต้องงงๆนิดนึงทางเข้าถนนเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็เราก็จะเจอห้องน้ำอยู่ด้านขวามือแล้วก็เช็คอินอยู่ประมาณตรงนู้นนะอยู่แถวๆตรงตรงนู้นนะด้านขวาของสวนนะของลานแล้วก็บ้านพักหลังใหญ่ก็คือจะประมาณขนาดนี้เลยนะสี่คนเขาจะมีบ้านพักอยู่แค่ประมาณห้าหลังเท่านั้นนะครับผมก็คือแบ่งเป็นบ้านหลังใหญ่อย่างนี้สามหลังแล้วก็บ้านหลังเล็กสองหลังแต่หมูไล่ไปเลยนะซ้ายสุดที่อยู่ริมถนนอันนี้อันนี้บ้านหลังใหญ่หลังที่หนึ่ง และหลังใหญ่อีกทีหนึ่งจะไปอยู่ริมริมน้ำอีกสองหลังอยู่ฝั่งนู้นหมูอยู่ริมสุดริมน้ำฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็อีกสองหลังหลังเล็กก็คือจะมีหลังนี้กับหลังถัดไปตรงนู้นที่เป็นหลังเล็กนอกนั้นจะเป็นหลังใหญ่เท่ากับหลังใหญ่สามหลังเล็กสองแล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถลงคงลงของในตรงนี้ได้เลยนะครับที่นี่มีอาหารขายมีหมูกระทะต่างๆนะเดี๋ยวหมูพาเข้าไปดูที่ห้องพักทางเดิน ไปตรงนี้ได้เลย คล้ายๆเขาทำเป็นบ่อบัวสาบัวตรงนี้เล็กๆนิดนึงนะครับผมข้ามสะพานเข้ามาแต่หมูนั่นมันอยู่ฝั่งนี้น่าจะ work กว่านี่อย่างนี้หลังเล็กอย่างเงี้ยมีด้วยก็คือเขาจะมีด้านหน้าของของที่พักเนี่ยเขานี่มีโต๊ะให้มี tarp กางให้เรียบร้อยเลยนะ มีหมดเลยไหมมีทุกหลังเลยหลังนี้ก็มีหลังนู้นก็มีหลังนู้นก็มีคอหมูอยู่หลังสุดท้ายเลยนะครับอยู่ริมน้ำ ลำธารอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะ อันนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็รู้สึกวันเสาร์วันศุกร์เสาร์ไม่แน่ใจว่าวันเสาร์หรือวันวันศุกร์มีด้วยหรือเปล่าแต่วันเสาร์มีตรงนี้เป็นดนตรีสดด้วยนะมีคนมาร้องเล่นนั่งเต้นกันสนุกสนานเลยนะครับเข้าไปดูในเพจของเขานะที่นี่แนะนำให้จองเข้ามาก่อนดีกว่านะครับถ้าเป็นศุกร์เสาร์นะจริงๆวันธรรมดาตะเกียตอนแรกหมูว่าจะห้องเล็กสองคนไปมาเอ้ยห้องริมน้ำมันต้องเป็นห้องใหญ่หมูก็เลยว่าเป็นห้องหลังนู้นนะครับผม อันนี้ก็กางเต็นท์ตรงนี้ได้หมดเลยนะทุกคนเป็นลานเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับตรงนู้นคือจุดเช็คอินมี ชูชีพให้ด้วยตรงนู้นนะ ก็ไงเดี๋ยวผมพาไปดูห้องก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวสักตอนเย็นๆค่อยลงมาเล่นน้ำค่อยถ่ายลำธารให้ดูอีกทีหนึ่งมีโต๊ะปิ้งย่างให้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มีโต๊ะเก้าอี้ให้แบบนี้ มี tarp กันแดดกันฝนตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู รีวิวในห้องพักนี่ดู ห้องพักดูดีเลย นี่ดูมีเป็นข้างหน้าเป็นบ้านน็อกดาวน์ยกสูงขึ้นมานะแต่วันที่มานี้ไม่มีลมเลยนะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องใหม่มากห้องดีมาก ราคาราคานี้ดีงามเลยนี่เป็นวิวหน้าบ้าน อย่างที่บอกครับหลังหมูหลังริมน้ำสุดแล้วก็หลังถัดไปนี่ก็หลังใหญ่แล้วก็อีกหลังหลังใหญ่ก็คืออยู่ริมถนนหลังถัดไปของหลังใหญ่หลังนี้จะเป็นหลังเล็ก แล้วก็หลังเล็กแล้วก็หลังใหญ่ประมาณนี้นะครับ ปะเดี๋ยวพาเข้าไปดูเดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องเขาเปิดแอร์ให้เย็นๆเรียบร้อยแล้วนะว้าวเย็นมาก
เขาตกแต่งห้องเป็นโทนสีขาวมันก็เลยดูสะอาดตาเนาะ
มันเป็นแบบมินิมอลมินิมอลมินิมอลเนาะออกแบบเล็กๆเป็นเหมือนห้องในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พื้นที่มีพื้นที่นะทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยเราสามารถเอาอะไรมาปูได้แต่จริงพี่เขาบอกแล้วว่าห้องบ้านหลังใหญ่เนี่ยสี่คนนอนได้นะเท่ากับครั้งหน้าถ้าหมูมากับลูกหมูพามาที่นี่ได้เลย
อืม เออ เออ ใช่
แล้วก็แค่เอาที่นอนกางเต็นท์ของเราที่นอนเป่าลมของเรามาเปิดกลางนี้ได้เลยนะ มีแอร์
แล้วน้ำก็น่าเล่นด้วย
มีแอร์มีทีวีเตียงก็น่าจะอันนี้เตียงน่าจะขนาดห้าฟุตเนาะแล้วก็มีหน้าต่างด้านข้างแบบนี้ด้านนอกก็คือจะเป็น ลำธารแล้วนะครับสามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้นะแต่เราเปิดแอร์เนี่ยเปิดออกไปได้แต่ข้างนอกวันนี้ไม่มีลมเลยร้อนมากเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ มีปลั๊กไฟมีเอ่อกระดาษทิชชู่ให้อ๋อแต่ไม่มีตู้เย็นนะทุกคน มีพัดลมมีอ่างล้างหน้าแปรงฟันเล็กๆตรงนี้โอ้น้ำแรงสบายมีกระจกห้องน้ำไหนดูหน่อยครับโอ้ห้องน้ำก็ทำดูดีมากเลยนะที่นี่พอยเขาส่งรูปมาให้เขาส่งรูปมาให้หมดแล้วหมดเฮ้ยใช่เหรอราคาเก้าร้อยเก้าสิบจริงเหรอ
มีแชมพูให้
นี่ดู ชักโครกนั่งดีๆ สายชำระ
แต่มันเป็นบ้านน็อกดาวน์
เออดูดิ มีเครื่องทำน้ำอุ่นมี rain shower มีหัว shower ดีๆมีสบู่มีแชมพูให้หมดเลยนะครับผมเฮ้ยค่อนข้างดีมากๆตกแต่งดีคือเป็นบ้านนอกดาวน์ที่ออกแบบมาเราดูโอเคมากเลยครับกับราคานี้คุ้มค่ามากๆเป็นอีกที่หนึ่งนะลองมาดูเพราะมันมันใกล้ๆน้ำตกกระอ่างด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นน้ำตกเราไม่อยากเล่นลำธารตรงตรงเนี้ยเราก็สามารถไปเล่นที่น้ำตกกระอ่างได้นะครับผมแต่เห็นรีวิวที่น้ำตกกระอ่างมาเขาบอกว่าห้องน้ำมันค่อนข้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราพาไปดูจริงว่าน้ำตกกระอ่างมันเป็นยังไงนะครับเพราะเราก็ไม่เคยไป มาที่นี่ตั้งหลายครั้งก็ยังไม่เคยไปโอเคก็ประมาณนี้สำหรับห้องพักของที่นี่เป็นบ้านหลังใหญ่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าหลังเล็กราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมก็ลองติดต่อสอบถามไปทางเพจของที่นี่ได้นะสวนสวนกูเองนะครับผมแล้วก็หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์หมูโทรไปแล้วมันติดต่อไม่ได้นะแต่ถ้าเพจเนี่ยก็ทักเข้าไปได้เลยแล้วก็เขาก็จะส่งรูปบ้านพักให้อะไรเงี้ยครับผมตอนแรกคิดว่าจะลานใหญ่กว่านี้แต่จริงๆเออมันขนาดกระทัดรัดมินิมอลดีอย่างเงี้ยบ้านหมูมานะแต่อย่างตระกูลหมูมาเนี่ยก็แทบจะเหมาได้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้ได้เลยอ่ะเล่นทำทำกิจกรรมทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าดีเหมือนกันมีติดลำธารด้วยก็โอเคเลยนะ แต่นี่หมูว่าวันธรรมดาไงเท่ากับว่ามีบ้านหมูตอนนี้แล้วกับอีกหลังหนึ่งหลังเล็กที่เขาจองไปแล้วนะตอนนี้หมูก็เลยเออดีเพราะหมูอยากได้ริมน้ำแบบนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกกระอ่างเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดูเวลาจะไปช่วงไหนดีอาจจะไปช่วงสักบ่ายสามบ่ายสี่แล้วดูกันอีกทีนึงเพราะว่าคิดว่าตอนเย็นจะเล่นน้ำหน้าบ้านเราหรือไม่ก็อาจจะไปเล่นที่น้ำตกกระอ่างเลยก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนู้นน้ำก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับเกกำลังจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับผมก็เดินออกจากบ้านมานิดเดียวก็อยู่ตรงริมน้ำตรงนี้เลย ตรงนี้มีชิงช้าให้นั่ง มีเปลให้นอน แล้วก็มีเป็นเบาะลอยน้ำตรงนี้ด้วยนะหมูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้ำมันลึกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปลงมาเล่นให้ดูก่อนน้ำเย็นไหม ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> น้ำธรรมชาตินี้เย็นอยู่แล้ว
เย็นสบาย
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าลึกหรือเปล่านะ
เอาหมูไปวิ่งโชว์ดิ
อู้ น้ำเย็น น้ำเย็นสบายร้อน ยืนได้สบายครับใหญ่ก็ยังไม่ถึงเอวเลย ก็ไงเดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกเลยครับผมไปกันครับโอ้ระหว่างทางไปน้ำตกกระอ่างสวยมากครับเมื่อคืนฝนตกนะนี่บรรยากาศตอน สิบเอ็ดโมงนะทุกคนตอนนี้ดูดิมีหมอกเล็กๆและข้างหน้ามีองค์พระองค์ใหญ่มากไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะครับจากที่พักเราไปที่สวนกูเองไปเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเท่านั้นนะประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ถึงแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าน้ำตกกระอ่างเป็นยังไงนะตอนนี้ฝนลงเม็ดอยู่ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้แค่ไหนนะตอนนี้อยู่ตรงน้ำตกกระอ่างแล้วนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมให้รถเยอะมากไม่น่าเชื่อนี่วันธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวหมูพาไปดูนี่ทางลงอยู่ตรงนี้นี่รถที่จอดรถนี่คนเต็มเลยอะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างกันครับเห็นในรีวิวเขาบอกว่ามันสามารถเข้าทางสวนไควะก็ได้นะแต่นี่หมูมาตรงที่ลานจอดรถของน้ำตกกระอ่างเองเลยนะครับอ๋อโอเคมีบันไดมีราวเดินดีๆเลยอย่างนี้หมูคิดว่าคนแก่คนอะไรก็มาเดินมาได้นะแต่ดูครับว่าเดินไกลแค่ไหนเพราะว่าถ้าเดินไกลหมูกับโบ๊ทก็คงไม่ไหวอันนี้คือเดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ตรงนี้ก็ถึงแล้วอ๋อนี่ครับทางลงไปแต่ตรงนี้จะเป็นทางแบบทางเรียบๆชันๆลงไปนะ
อ๋อเหรอ แต่เดินขึ้นน่าจะเหนื่อยนะเอาจริง
เออก็เดินดีๆระวังระวังเหมือนกันเนาะตอนหน้าฝนนี่มันก็มีตะคงตะไคร่นิดนึงนะแต่ก็มีราวให้จับทุกคน
เรา เราดูเป็นคู่ที่แบบหนักไม่เอาเบาไม่สู้อ่ะ
เออ ถ้าสองคนเราไปไหวแสดงว่าทุกคนก็ต้องไปไหวนะ <laughs> โอ้มีที่นั่งให้แบบนี้ด้วยมีศาลาให้ด้านล่างตรงนี้มีที่นั่ง ซื้ออะไรมานั่งกินได้นะนี่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วทุกคนอ๋อหมูรู้แล้วว่าทำไมถึงไปสวนไควะดีกว่าเพราะสวนไควะอยู่ข้างล่างนู้นนี่ตรงนี้คือด้านบนของน้ำตกแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเรียกน้ำตกอยู่ไหมเนี่ย อ๋อนู่นเนี่ยมันน้ำอะไรทางนู้นนะ นี่ อันนี้คือ top view ด้านบนของน้ำตกอ๋อมันก็ได้ไปอย่างนี้น้ำตก
น่ารักจัง
เออ เอ้ยก็เจ๋งดีนะข้างล่างน่าเป็นสวนไควะนะครับก็เดี๋ยวข้างหน้าหมูพักลองดูแล้วกันเดี๋ยวพามาเล่นตรงนี้ เออ เป็นที่หนึ่งที่ดูดีนะมีแค่ให้นั่งริมน้ำ เฮ้ยบรรยากาศดีโอเค แต่ด้านบนนี้มันก็ไม่มีอะไรนะบอกว่าลงไปด้านล่างตรงนี้ก่อนนะพาลงไปด้านล่างกันดูนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคนมาที่นี่กันเยอะนะเนี่ยโอ้แต่ทางลงมาตรงน้ำตกตรงนี้ก็ระวังนิดนึงครับคนแก่น่าจะเดินลำบากนะต้องเดินระวังระวังดูดีๆดูเด็กๆด้วยระวังหกล้มเพราะมันไม่ได้เป็นบันไดครับบันไดจะมีแค่ตรงด้านบนตรงนี้นี่
ทำไมเขามากันเยอะ
เออเดี๋ยวมีแค่ให้นั่งโอ้บรรยากาศนั่งริมลำธารนะดีเลยอ๋อนี่เป็นบันไดลงไปได้ด้วยนะข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้อ๋อด้านหลังตรงนู้นก็มีแค่ให้นั่งนะทุกคนเดินเข้าไปข้างในลึกเข้าไปอีกนะ แต่ไม่แน่ใจฝั่งนู้นคือเดินไปยังไงนะเป็นอ๋อมีบันไดทางลงทางนู้นด้วยเหมือนกัน แต่ไม่รู้ลงไงเหมือนกันนะ แต่ผมว่าสบายๆนะไปนั่งฝั่ง สวนไควะ work เลยเรียบด้วยปรับระดับดีด้วยเมื่อกี้แค่เอาขาลงไปแช่น้ำนิดเดียวน้ำเย็นสบายมากๆเลยนะว้าวมาชิลๆที่นี่มีร่มไม้ นั่งเล่นที่นี่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าพาเด็กๆมาเล่นน้ำตรงนี้ด้วยก็ได้นะเนี่ยนี่ด้านนี้ก็มี เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกตรงนู้นกันดีกว่านี่ ไปกันครับลุยดิไปพาไป วัวลื่นอยู่เหมือนกัน โอ้โหดูน้ำตก สวยสวยสวย เฮ้ยน้ำเย็นสบายมากดู โอ้พอมาข้างล่างนี่อลังเหมือนกันนะเนี่ยด้านบนยังเฉยๆไม่มีอะไร รถข้างบนเยอะแต่คนยังไม่เยอะมากนะแต่หมูว่าวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงเลยที่นี่คนเยอะแน่ๆครับเพราะว่าแค่มีจำนวนจำกัดอยู่นะรถจะจอดข้างบนนะ หรือว่าสามารถนั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือนั่งอยู่ฝั่งสวนไควะตรงนู้นได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงน้ำตกดังขนาดไหนแต่ตรงหมูน้ำตกดังมากนะแต่นี้เปิดไมค์น่าจะพอได้ยินอยู่ โอ้แต่สวนไควะนี่หมูคิดว่าหมูต้องมาแล้วแหละเจ๋งดีสวยเลย เออไม่เคยรู้เลยว่ามันมีตรงนี้นะทุกคนมาบ้านนามาชะอมบ่อยมากดีเลย ดู แต่ไม่แน่ใจว่าลงเล่นได้หรือเปล่านะตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะลึกอยู่นะ มันก็มีจุดบางจุดแล้วครับลงไปเล่นได้อยู่นะ แต่ก็มันตรงนู้นก็จะเชี่ยวนิดนึงก็ลองดูกันนะครับผมหมูไม่มั่นใจเพราะว่าครั้งนี้หมูคงไม่ได้ลงเล่นนะเพราะว่าที่นี่มันห้องน้ำไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันแล้วก็นี่กำลังเป็นที่เรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วเราก็เลยให้แวะมาที่น้ำตกกะอ่างหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยมาที่นี่นะครับผม โอ้จะมาแล้วว้าวทุกคนแนะนำมาเหอะ ใกล้ๆนิดเดียวเองว้าวดีเลยเห็นว้าวว้าว เออน้ำตกกะอ่าง work ดูน้ำตกอาจจะไม่ใหญ่มากแต่มีน้ำนะครับ ช่วงนี้เลยดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันอลังดีว่ะ โอเคเลยนะ ตรงนี้มีอาหารขายด้วยนะครับผมมีมีเมนูมีเบอร์โทรให้สั่ง ดูติดตามต้นไม้เต็มเลยนะ มีหมดส้มตำอาหารตามสั่งน่องไก่ไก่ทอดเครื่องดื่ม โอ้โหเขามาส่งลงถึงนี่เลยนะทุกคนชิลๆเลย เออถ้ามาแถวนี้มาบ้านนามาชะอม ถ้าไงก็แวะมาที่นี่กันเพราะที่นี่มันใกล้กับน้ำตกกะอ่างนะครับ ก็ที่พักตรงนี้มีให้เลือกเยอะมากเลยนะแถวตรงเนี้ยก็ยังไงลองดูแล้วกันครับว่าอยากจะพักที่ไหนแต่หมูนำที่นี่หมูมาลองพักแล้วมันดีจริงราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผมก็ไงเดี๋ยววันนี้หมูขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องหมูหลงทางด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้หมูด้วยนะครับขอบคุณมากครับ